ณนั้นแหละ แรกๆมาเจอกันก็ได้เป็นแค่ผู้ซอยพยาบาลนั่นแหละจบFC แมวน้อยนะคะ ทักทายจากน้องใสๆนะจบ high school ไหน หมอเพิ่งรู้ว่าจบด็อกเตอร์ว่าซานว่าโอ้ยเขาจบด็อกเตอร์จบด็อกเตอร์มาตั้งแต่ปีใหม่ ไม่เห็นใบรับปริญญาเขาบอกวนิดาเนี่ย เจ้าเนี่ย เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วไม่รู้ว่าเขาจบด็อกเตอร์หมอ ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขาผ่าได้แล้วนะเขาผ่าไม่ว่า <laughs> โดยเฉพาะผ่าคนที่กำลังคลอดลูก <laughs> ผ่าคนที่กำลังคลอดลูกนี่แหละ นี่แหละไอ้เขาจบด็อกเตอร์ได้ก็เพราะตรงนี้แหละ <laughs> บวมขนาดนี้ <laughs> เน่าแล้วมั้งคุณมนตรีนะคะ รักล้นใจนะคะ จากเซอร์โมเนาะ คุณกัปตันมันจะใช้การได้บ่ล่ะว่าสันว่าคุณรักล้นใจขานะคะ เอาจากรักนะจุ๊บจุ๊บเนาะ ขอบคุณนะคะแม่สายทองเอ้ยตามสบายเด้อคุณแม่ ตามสบายเด้อถ้าหัวซากับลูกๆอย่างนี้แล้วก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งเนาะแม่แตกยาวๆได้ยินว่า อะไรนะ ยาวๆ อุ๊ย สมองเรา คิดแต่เรื่องนี้ว่าสันว่าอ๋ออะไรยาวๆเนาะ สาวๆท่านไหนสามารถ นัด ตรวจภายในได้24 ชั่วโมงใช่ แต่ถ้าเป็นอย่างเคสคุณหนอนี่นะถ้าปวดเดิน พุทเขาก็ถูกเขาก็ทำถูกแล้วแหละว่าแล้วก็จะหาว่าเข้าข้างนายแพทย์เนาะเพราะผู้ชายเขาไม่ได้มีมดลูกให้ตรวจนี่ใช่ไหม <laughs> นี่เขาเรียนมาเฉพาะทางตรงนี้ โดยเฉพาะอันบอกป้าดคุณดุษณีผ่าด้วย เอาผ่าสิสมัยนี้ต้องผ่านะมันบอกผมนั่งอ่านอยู่เนี่ย ไม่ง่วงเลยทำงานจากง่วงๆว่าจันว่าเออนะคะ คุณหนอ <laughs> ถ้ามีความสุขก็เชิญเข้ามาบ่อยๆนะคะ คุณหนอบ้านแม่ดุดก็จะแบบนี้แหละ แต่ถ้าพวกนี้ไม่เข้ามามันก็จะ ชอบลงไปสักนิดนึงประมาณนี้ค่ะแม่ ผมขำจนผมสำลักเกือบตายเลยเมื่อกี้เรื่องจำกัดเข้าช่อง แม่นั่นแหละเล่น ผม เกือบตุยเยอะจันว่า เป็นคอนเทนต์ของเจ้าของก็ต้องยอมรับให้มันได้จะสิมาขำจนเกือบตุยได้จังไดแมันบ่เออสิมาจำกัด เออ มันเกินแล้วนี่เอ้า มีวนิดา มีสังเวียน แล้วก็มี นายแพทย์ ก็มีหลาย ๆ คนมีรักนะจุ๊บจุ๊บอย่างนี้อย่างนี้มันเกิน5ไปแล้ว แล้วจะเอา คุณพรไพศาลเราไว้ไหน จะเอา ทะเลจืดไว้ตรงไหนนะคะ ใช่ไหม แอดวนิดาว่า เสนออะไรก็เสนอมาผิดๆอยู่แล้วล่ะเนี่ย แต่ไม่อยากจะขัดคอเฉยๆหรอเวนบอแล้วจะเอารักล้นใจไว้ตรงไหนใช่ไหมจะมีกับจำกัดแค่พวกเจ้าเนี่ยเอามีทะเลจืดมีสังเวียนอ่ะสองแล้วนี่สามรักนะจุ๊บจุ๊บแล้วก็สี่ ใครอีกเนี่ยวนิดานี่ก็ ห้าเนี่ย แล้วจะเอาพวกเพื่อนๆเราไว้ไหนเอ้ยเพราะฉะนั้น คอนเทนต์แบบนี้ต้องรับให้มันได้ที่เจ้าของเป็นผู้ออกหัวคิดแม่นบ่แมวหน่อยแมวหน่อยก็เข้ามาทุกมื้อทุกมื้อเข้ามาทุกวันทุกวันตายแล้วนายแพทย์ เจ้านี่ตายแล้วตายแล้วบ่นอะไรครับ <laughs> บ่นไปตามเรื่องตามเล่านี่แหละครับพวกอันมาแนะนำให้ช่องนี้ให้แม่กำหนดไม่เกิน5 คนพันนาวาแหมคุณหนุ่มพรไพศาลเบ้ามั่น บน <laughs> ขนาดพี่กัปตันจะมาขอสมัครเก็บถุงมือยางผมยังไม่รับเลยนั่นแหละเห็นบ่ จะประมาณน่ะแม่ดุด พอแม่ดุดผมหัวจนท้องแข็งแล้วแม่นจะเอาแอดหน่อไปไหนแม่นบ่อย่างน้อยๆก็ เอาแอดหน่อเขาจะได้ใส่แมสไงแล้วก็ใส่ อะไรอยู่ในย่ามนั้นก็จะได้ไปเป็นผู้ช่วยหมอเวลาผ่าตัดอย่างน้อยก็จะมีครีม ขันน็อตขันอะไรหรือว่าครีมถอนฟันติดไปบ้างเนาะเพราะฉะนั้นก็บ่จำเก็ดจำการล่ะแอดลูกชายปล่อยให้เขาเจ้าเอื้นส่วนเขาเจ้าเขามาโลดนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ อันเอาไว้ในใจผมว่าซั่นว่าเอา ที่รัก อยู่ในใจ เสมอค่ะว่าซั่นว่าหมอจ่ายเงินเดือนพยาบาล ยังค้างมา200,000นะซั่นว่าน้องหมอเสียกัปตันก็จะตรวจพี่ต้อง ไว้หนวดก่อนเด้อว่าซั่นว่ากำลังถักอย่าเพิ่งไปโกนออกแม่ดุดขอตัวจ้าค่ะก็ไม่รู้นะได้เวลามาตั้งเยอะแล้วก็ไม่มีใครก็ขอขอบคุณที่ส่งสัญญาณมาเนาะแม่ดุดก็คุยเพลินเหมือนกันมีน้องๆพูดคุยก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจนะคะจากเซอร์โมนะคะจาก